เราต้องทำยังไงต่อ
อวยพรอาจารย์สิครับ
ไม่ว่า เราต้องแบบ
แบกที่จ้า
ไปเรียนการปิดร่างหลัง
เฮ้ยอย่า
มาจริง
ให้ทำงานสโมให้สำเร็จสำเร็จทุกเรื่องนะคะ ช่วยงานให้เต็มที่
กระดาษ
เอาให้มันจบเป็นเรื่องด้วย
เป็นมือสั่นด้วยอ่ะ
จ้า
ดูมือดิ มือสั่นอย่างนี้ด้วย สองเมาเนี่ยสองอย่างอะไรวะ
อาจารย์ไม่พอหนูนะหนูไม่พอเสร็จแล้ว
ได้เลย
อาจารย์เร็ว
โชคดี จ้าจ้าจ้า
ไอ้น้ำจะลงแล้วมั้ง
ตีให้โดนไปในห้องเลยนะ
กางเกงยีนซักได้ด้วยนะ กางเกงยีนซักไว้ก่อนจ้ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไหมครับ
ได้
สุขภาพแข็งแรง
ให้ต่อไปที่สำเร็จใน
ชื่ออะไรครับผมชื่ออะไรครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ ต้องแข็งแรงอยู่แล้ว บ้านอยู่แถว
เหรอครับ แบบนี้มันชั่วโมง
อาจารย์นี่
เฮ้ยจานปีกยังอาจารย์สุขภาพแข็งแรงอยู่กับผมนานๆนะครับ
จ้า กัน
เดี๋ยวเขาบอกไม่นานๆวันนี้ไม่ถ่ายอะไรแล้วเนี่ย
ปีหน้า มีงานต่อไป ข้างหน้าด้วยที่จะสำเร็จร่วมกัน
อะไรล่ะ
แต่ว่าขอ
มันรู้แล้วไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้
มีใครอีกไหม
รอครับรอครับ
สตาร์กัน
อาจารย์ก็สามแล้วนะ
อะไรโนใช่ไหมเราสตาร์อีกคนนึง
เดี๋ยวอาจารย์นั่งนอกนะครับเดี๋ยวสั่งเดียว
โอ้ยเล้งไม่มาเหรอ
ตัวมาแล้วฉันมา
จะไปถ่ายไม่มาหาฉัน
เลี้ยงฝึกงานครับอาจารย์
เอาไอ้นี่
เล้งมันไม่อยากต่อสู้ครับ
ตอนนี้ ไม่อยากต่อสู้แล้วไม่เอาแล้ว
มันไปนี่ออกงานที่ภาค
ก็ทำงานโอ้ยสโมใหม่
เดี๋ยวหักมือก็หักไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกวางไปมาช่วย
วางมาช่วย
ใช่
เอาก่อนนั่งเขาบอก
กวางเขียนไปสมัครยังถามก่อน
เดี๋ยวมันหักเดี๋ยวนั่ง ทำไมอ่ะ ไปสมัครอยู่ตรงอาจารย์
สมัครเลยสมัครเลย
ไม่ได้หักไม่เกี่ยวนะถอยมาแล้ว
มันจะเป็นการวัดอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ไม่
ได้วัดยากไม่ได้วัดยาก
มันก็รู้นะว่าไม้อ่อนแล้วเสือกนั่งตรงกลาง
ว่าเราเนี่ยอยากจะทำงานที่จริงจัง
มันไม่ได้มาตรฐานนะครับ
มันเกินมาตรฐาน
คนเปรียบเทียบอาจารย์
ไม่เป็นไรหรอก
จริงๆอ่ะสมมติถ้าจัดวันที่ ถ้
มันก็ของเขาที่จะ
าจัดวันที่8 ของจะพร้อมกว่านี้
เดี๋ยวให้คนมาใหม่คำตอบ
เพราะว่าของเราจะใช้ของ
ของแท้เลยของจริงเลยใช่ไหม
ได้ แต่เราต้องจัดวันนี้
ไม่เป็นไรค่ะแม่แค่นี้ครูก็ดีใจแล้วที่ยังพวกเรายังนึกถึงสโมกันอยู่ นะคะโดยเฉพาะรุ่นพี่เก่าๆนะคะถึงไม่ได้ร่วมงานกันแต่ก็
เต็มหน้า
ถึงไม่ได้ร่วมงานกันก็
แก่
ดีใจที่ยังสืบสานประเพณีนะคะซึ่งเราก็น่าจะนะคะทำแบบนี้กันกับคนรุ่นหลังนะคะซึ่งจริงๆแล้วความคิดอันนี้ก็มาจาก หน่องโดยตรงว่าทำไมไม่จัดตรงนี้ก็ยังว่าเด็กรุ่นนี้ยังนึกถึงนะคะเรื่องของวัฒนธรรมไทยก็ดีใจก็อยากจะให้รุ่นใหม่นะคะตั้มยังไงก็คิดให้เร็วกว่านี้อีกนิดนึงนะคะก็จะดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าคิดดีไหมก็โอเคนะคะแต่ว่าเร็วอีกนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะพวกเราจะโดนหนีเรื่อยนะคะแบบ
อย่าให้พูดนะ อย่าให้เหลาว่ะ
มันไม่มีต้นก็ไม่ใช่เนี่ยทุกวันนี้ไอ้กิ๊บมันทำสรุปโครงการหมดหรือยังยังไม่รู้เลย
อย่าให้เหลาใช่ไหม อย่าให้เหลาใช่ไหมเนี่ย
สู่โครงการครบไปยังไม่รู้
หมดแล้วได้
อีกคนนึงอ่ะ center โครงการอยู่ที่ครูยังไม่สรุปเลย
โอ้
รุ่นกลางรุ่นเนี้ย center หายเลยโครงการอยู่ที่ครูโครงการนึงไม่มาเลย
โอ้ตาย
ก็ยังดีนะคะยังรวบรวมกันยังรวบรวมรุ่นพี่รุ่นน้องได้
รุ่นพี่
นะคะก็ดีใจ
รุ่นป้า
นะคะครูไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วตั้มแต่ครูก็ยังช่วยอยู่นะคะไม่ได้อยู่ในกลุ่มงานแล้วก็มีอะไรก็ยัง ใช้ครูได้นะคะยัง นะคะยินดีรับใช้ นะคะก็เชิญชวนวันจันทร์นะคะวันจันทร์บ่ายโมงถ้าไม่ติดธุระก็มา
ติดงาน
นอกจากหน่องแล้วก็ใครจะมาอีก
วางครับวางว่างครับ
ตั้มมาใช่ไหม
วางบอกว่างครับวางบอกว่าง
ได้ กวางมานะบ่ายโมงไอ้หน่องหน่องเธอต้อง
เพราะว่าช่วงเดือน
บ่ายโมงเหรอ
มาเลย request มาเลยว่าไอ้หน่องต้องมา request มาเลยนะคะ
เพราะว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ย
วัดช่วงวัน พูดบ้างพูดได้หัวหน้าพูดบ้าง
เขา
ช่วงเดือนเมษาเนี่ย
พูดอยู่ครับ
มันจะไม่มีใครอยู่ห้องนี้เลย นอกจากครูคนเดียว
ให้ฟังอยู่เป็นเพื่อน เขารับสมัครถึงวันที่เท่าไหร่
การสีลมว่านะ
รับสมัครถึงวันที่เท่าไหร่
18 หรือ 20เนี่ยครับ
18 20นี้ค่ะสิ้นเดือนนี้มาทำงานก่อนเลย
อ่า
ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ ไปก่อนมาเป็นเพื่อนอาจารย์ก่อนอาจารย์นั่งอยู่คนเดียว
เดี๋ยวจำไม่ได้แล้ว
อาจารย์เขาเต็มใจครับที่จะอยู่คนเดียว เขาบอกว่าจริงๆเขาบอกว่าเขาอยากได้คนทำงานเขาไม่อยากได้เฮฮา ขยันทำงานเขาไม่ชอบเขาอยากได้แบบหน้าบึ้งๆใช้งานยากๆใช่ไหม
มันว่ามันว่ามันว่า
เอ๊ะมันยังไงมันว่าไม่หรอก
มันว่าลูกน้องพี่อะพี่
ไม่ใช่ลูกน้องฉันลูกน้องเธอถ้าไม่ดีไม่ใช่
พี่โนมาพี่โนมา
อย่าว่า
พรุ่งนี้ทัน พรุ่งนี้ทัน
เพราะว่ายังไม่เลย
13
เอาดิมึงคนเดียวแล้ว
ลางานมาเลยใช่ไหมรออยู่
ลางานเลยครับ
งานอะไรวะ
งานอะไรหรอ
ลา ลาคนข้างร้านด้วย
ลาตัวเองลาป้า
ลาข้างร้านด้วย
ต้องมีเดือนไหมทานมาจากทางไหน
ลาป้าข้างร้าน
ต้องทาน
อย่าให้น้ำหก
ขอให้อาจารย์เป็นเสาหลักของบพิตรที่มุก
เสาหลัก
โอ้
ที่ไม่บอกเป็นอนุสาวรีย์
ขอ
เป็นร่มโพล่มไทร
เป็นร่มโพล่มไทรให้กับ
ได้เช่นเดียวกันนะคะที่ความสำเร็จในการตลอดไปนะคะขอบใจที่ยังนึกถึงครูแล้วก็สละเวลานะคะ
ขอให้ท่านอาจารย์ เป็นกำลังใจให้เรา อย่างเดียว
มองหน้ากันมองหน้ากัน
อย่างเดียว
มองหน้ากัน
อย่างเดียวตลอดไป ขอให้ สุขภาพอาจารย์แข็งแรงเช่นกันครับ
กดไลค์
เฮ้ยทั้งหมดเลย ลาตัวได้ถ้ามันลงแล้วก็ลาตัวได้
ไม่เหมือนคนอื่นเลย
ปกติต้องนอน
เราสตาร์ทอีกคนหนึ่ง เรียนพิซซ่าสิ
ดีครับ
ดีครับพี่
เฮ้ยมันยังมี1/1อยู่ไหมพิซซ่า
ไม่วันนี้
พรุ่งนี้ มีป่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
มีแล้ว99ครับ
ไม่วันนี้พรุ่งนี้อ่ะ
ไม่มีเดือนที่แล้ว
ถาดที่ 299
บอกไม่มีไม่เขียน
ไม่เลี้ยง
ถาดที่ 299 ครับ
ไม่มีไม่เลี้ยงไม่มีไม่มี ได้เอากี่ถาด สักกี่ถาด
ตาหยีเลยอาจารย์ตาหยี
เรื่องเวลาให้หน่อย
อายาสั่ง
พี่อ้อกำลังหิวครับ
พิซซ่ามาทานกัน ไม่มีแล้วเหรอถาดถาดอ่ะไม่มีแล้วเหรอ
เนื้อไม่ขึ้น
เดือนที่แล้วอะค่ะ
เดือนที่แล้ว
มันมีถาดแล้วถาดแรกที่199ถาด299ครับ
อ๋อมีเหรอ ไป
เพื่อนนะ
สี่ถาดพอไหมห้าถาด
เรามากินกันแบบนี้
น่าจะพอพี่
ขาดหนึ่งมันขาดแค่นี้ใช่ไหมพี่แล้วโรยแป้งโรยน้ำตาลโรย
แล้วมันแตกครับ มันแตกครับ
แล้วไม่ใช่พิซซ่า
พอไหม
พี่บอกครับ
ตายนะ การ
เรา
อ้าว